วันนี้มีภารกิจต่อในเรื่องของการไปพบกับคนไทย เป็นการไปพบกับแบรนด์ไทยนะครับดุสิตธานีห่างจากที่นี่ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
สวัสดีค่ะ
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 ยินดีต้อนรับสู่ดุสิตธานีอาบูดาบีค่ะ
ที่อยู่ที่นี่ผมชื่อ Sorayut Chasombat นะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นผมในโซเชียลมีเดีย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาประจำการในภูมิภาคแถบนี้ มาทุกครั้ง ก็ได้มาเยี่ยมดุสิตธานีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ความที่จะต้องมาอยู่ที่นี่เป็นหลักในการทำงานรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอคนไทยนะครับ แล้ว ทางสถานทูตก็พยายามที่จะมี กิจกรรมในการออกไปพบ ผมก็เริ่มออกมานะฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมา พบที่นี่นะครับเชื่อว่าจะได้มีโอกาสมาอีกหลายครั้งนะครับ แล้วเราก็เปิดต้อนรับอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับคนไทยผมถือว่าเป็นภารกิจหลักว่า ตัวผมเองไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนวันไหนที่ไหนหากเป็นคนไทยแล้วผมพร้อมเสมอนะครับ สามารถไปเคาะประตูได้ตลอดเวลายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้ว เราก็จะพยายามจัดกิจกรรมร่วมกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกท่านจะได้มาร่วมกับเรานะครับ แล้วก็ดีใจนะครับเมื่อกี้อยู่ข้างใน <laughs> ดีใจมาเจอตัวจริงครับ ยินดีครับ
ชื่อโจ๊กค่ะ อยู่ที่ดุสิตธานีอาบูดาบีมา 4 เดือนแล้วค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วบ้านเกิดเป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
ชื่อโอวินะคะ มาอยู่ดุสิตธานีอาบูดาบีได้เข้าเดือนที่ 2 แล้วค่ะ
ชื่อแนนค่ะ
ตอนนี้ 8 เดือนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวค่ะ Learning and Development Manager ค่ะดุสิตธานีอาบูดาบีมา 3 เดือนแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อชนินนะคะ ก็จริงๆ ชื่อไทยชื่อชนินพร แต่ว่าเรียกที่นี่เรียกชนินค่ะ ก็อยู่ที่นี่มา 3 ปีแล้วในตำแหน่ง Guest Relation นะคะ
ชื่อขวัญค่ะ มาอยู่ที่ดุสิตธานีคือมาตีขิมค่ะ อยู่มาประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ได้ไปเยี่ยม ดุสิตธานีนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจมาก เพราะได้เจอคนไทย 23 คนนะครับ ได้เจอ GM ได้เจอผู้บริหารระดับสูง ได้ขึ้นลิฟต์ไปสูงถึง 125 เมตร ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ได้ อัธยาศัยไมตรีจากคนไทยนะครับ แล้วภูมิใจที่ ธงไทยนะครับ อัธยาศัยไทยเนี่ยมาปลิวไสวในอาบูดาบีครับ